สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ วี นะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับ mod ของรถบรรทุก หก ล้อหัวลากสแกนเนียนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าเจ้ารถยี่ห้อนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในบรรดารถบรรทุกทั้งหลายนะครับ แล้วก็ถ้าเกมไหนเป็นเกมที่เกี่ยวกับรถบรรทุกเนี่ยจะต้องมีเจ้ายี่ห้อนี้อยู่แน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าแพร่หลายมากๆนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมันมาอยู่ในเกม จี ที เอ วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าไอ้เจ้ารถบรรทุกสแกนเนียเนี่ยพอมาอยู่ใน จี ที เอ มันจะเล่นอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนเลยอย่างแรกนะฮะ ก็สังเกตว่ามันจะเป็นรถหกล้อหัวลากแบบเปลือยๆมาเลยนะครับ บางคนมองเผินๆคิดว่าสี่ล้อนะฮะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น สองล้อซ่อนอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีไอ้เจ้ากรอบดำๆนี่มาคุมเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวผมลองพลิกกลับรถให้ดูด้านใต้ท้องรถนะครับ เอาคันนี้แล้วกัน จะได้เห็นชัดๆนะฮะ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ อันนี้คือล้อด้านหลังนะฮะ มันจะถูกจับคู่กันไว้นะครับ ซ้ายสอง แล้วก็ขวาสอง ด้านหลังเป็นสี่ล้อนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะสองล้อนะครับ รวมเป็นทั้งหมดหกล้อนั่นเอง อ่า ตรงนี้ก็มียี่ห้อแปะอยู่ด้วยนะ ตรงแถวๆด้านหลังนะครับ เขาเรียกว่าอะไร บังโคลนหรือเปล่า บังโคลนหรือซุ้มล้อเนี่ยแหละนะฮะ สแกนเนีย แม่สวยงามเลยนะครับ อันนี้ด้านข้างนะฮะ กระจกมองข้างนี่ก็เริ่มเทิมเลย ตรงนี้ก็ยี่ห้อนี่เด่นเลยนะครับ สแกนเนีย รุ่นที่ผมเอามาเล่นก็จะเป็น อาร์ เจ็ดสามศูนย์ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้รูปทรงนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในตัวรถกันครับผม คันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ใครทราบราคาพิมพ์บอกได้เลยนะฮะ มันเป็นรถจากทางฝั่งยุโรปนะครับ เป็นของประเทศสวีเดนนะฮะ เดี๋ยวดู First Person กันก่อนเลยอย่างแรกนะครับ อันนี้คือด้านในตัวรถนะครับ อ่า ก็ทำรายละเอียดมานิดหน่อยนะครับ ยังไม่ถึงกับเนียนมาก แต่ก็พอมองเห็นรายละเอียดด้านในนะครับ จอนี่เป็นแบบว่าทัชสกรีนด้วยนะ แม่ เจ๋งไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของแต่งของเจ้าคันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเจ้าคันนี้มันเป็นรถแบบรถคันใหญ่อะฮะ มันจะไม่สามารถเข้าอู่ได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้เทรนเนอร์ด้านนอกแต่งรถได้นะครับ เท่าที่ผมลองดูเนี่ยมันสามารถที่จะแต่งสีได้ อ่า แต่งสีได้อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราเอาสีแบบ แสบๆดากหน่อยแล้วกัน ขาว โอ้โห ขาวสว่างมาก เขียวไหม เออ มันต้องมีเขียวแน่ละหนึ่งสีนะครับ แป๋นเลยทีเดียว lime green นะฮะ แล้วก็ไม่ได้แต่งได้แค่สีเดียวนะครับ แต่งได้ทั้งหมดสองสีนะฮะ เรามาดูสีที่สองกัน สีที่สองต้องเอาแป๋นๆให้มันรับกับสีเขียวนะครับ เอาเป็นชมพูแล้วกัน โอ้โห สี <laughs> สแกนเนียแสบดากมากนะฮะ มาอยู่ใน จี ที เอ นี่ต้องแต่งให้หนำนะ เอาวันนี้แหละแสบดีนะครับ มาประมาณนี้ของแต่งของเขานะครับ เดี๋ยวมาลองวิ่งทดสอบรถกันดูหน่อย ว้าวเวลาวิ่งมันก็ยังอืดๆในสไตล์รถบรรทุกนะครับ ก็คือไม่ซิ่งมากครับผม เสียงนี่แบบว่าดีเซลมาเลยนะ เลี้ยวข้างหน้า เลี้ยวข้างหน้า <laughs> มองไม่เห็นถนน ปรับมุมกล้องผิดไปล่อเอาก้อนหินซะละ นี่ มันต้องเลี้ยวแบบนี้ ว้าสวยงามนะครับ โดยเฉพาะสีสันนี่แบบว่าแสบดากมากนะฮะ ไหนลองดิฟหน่อยดิฟ เข้าโค้ง <laughs> ดิฟลึกไปหน่อยนะ หลุดโค้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบใส่เจ้าตู้พ่วงด้านหลังนะครับ เรามาดูกันซิว่ามันจะลากได้ทุกตู้หรือเปล่านะฮะ อันนี้ผมเอาออกมาสองตู้นะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์สี่เหลี่ยมแล้วก็แทงน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราลองตู้คอนเทนเนอร์สี่เหลี่ยมกันก่อน ถอยดีๆ ถอยดีๆ ปึ๊บ อันนี้ตู้โค้กด้วยนะ อ๋อ เป็นไง นี่ ลากได้แบบว่าสบายๆเลยนะครับ วู้ฮู้ตีวง ตีวง อ๋อ เป็นไง สุดยอดนะครับ ลากได้จริง ทีนี้เดี๋ยวลองถังน้ำมันดูบ้าง เดี๋ยวถอดพ่วงก่อน ปึ๊บ โอเค อ้าว แรมมาจากไหน แรมมาจากไหน อ่ะ เรามาลองพ่วงน้ำมันดู ถอยตรงๆครับ อึ๊บ โอเค อ๋อ เกี่ยวได้แบบสบายๆเลยนะครับ ไหนลองซิ่งดูหน่อยดิ ไปเลย บุ้ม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 โอ้โห อืดมากนะฮะ น้ำมันนี่สงสัยจะหนักนะครับ เดี๋ยวลองกระโดดกันดูหน่อย three two one go เออ <laughs> ยังวิ่งได้อยู่นะ ลองอีกที three two one วู้ฮู้ แม้ถ้าขับแบบนี้ในชีวิตจริงนี่จะน้ำมันไปส่งถึงลูกค้าไหมฮะเนี่ยกลัวจะระเบิดก่อนนะ ไหนลองอีกทีเดี๋ยวลองมาแรงๆเลย ติดเทอร์โบด้วย three two one วู้ฮู้ โดดโคตรสูง ถอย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  เดี๋ยวกลับรถก่อน กลับรถกลับรถ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะลองซิ่งไปเร็วๆนะครับแล้วเราลองกระโดดกันดู ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่วงบิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดีนะไม่ระเบิดรถน้ำมันเรา รอบนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้าสแกนเนียไปซิ่งบนถนนใหญ่ดูบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นใส่พ่วงกันก่อนเลย รอบนี้เราเล่นตู้โค้กแล้วกันเอาโค้กไปส่งลูกค้านะฮะ แต่ว่าต้องทำรอบด้วยต้องซิ่งนิดนึงแหม ไปเลย นี่อย่างเท่ หัวลากยี่เขียวมาเลยนะ ตอนนี้ความเร็วนี้ค่อนข้างจะอืดเลยนะครับพอใส่พ่วงเข้าไป โอ้โห เหยียบตอนนี้ไม่ถึงร้อยนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เท่านั้นเอง เดี๋ยวต้องลองไปทางตรงดูก่อนครับ ยาวไปเลยเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้ายป้ายป้าย หลบหน่อยหลบหน่อยอย่าขวางทาง <laughs> อย่าขวางทางรถพ่วง โอเคเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ปึ๊บ อ่า ไปครับได้เวลาซิ่งครับผม หลบหน่อยหลบหน่อย ไม่หลบพี่เบียดนะจ๊ะ <laughs> ไม่หลบนี่ต้องชนฮะ โอเคซิ่งกันเลยครับผม แต่รู้สึกว่าจะซิ่งไม่ออกนะฮะ จอดก่อนจอดก่อน จอดข้างทางก่อน ต้องโมความเร็วอย่างเดียวครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใส่แรงม้าเพิ่มเข้าไปนะครับเราจะเริ่มกันที่สัก ห้าสิบแรงม้าแล้วกัน วันนี้ไม่อยากซิ่งเยอะฮะเอาขับแบบว่าสนุกสนุกดีกว่า ท้องใส่ไปที่ห้านะครับ โอเค โอ้โหอันนี้ขนาด อันนี้ขนาดไม่ซิ่งมากนะฮะเหยียบแป๊บเดียวนี่ร้อยสี่ครับผม ยาวไปเพื่อน โอ้ โอ้ทำเป็นเล่นไปฮะความเร็วตอนนี้ สองร้อยนะครับโอ้โยกมีโยกเล็กน้อย มีโยกเล็กน้อยปาดซ้ายฮะนี่ ปาดขวาด้วยโอ้ เอ้ย ทำโค้กลูกค้าพังแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู้กลับมาก่อน กู้รถกลับมาก่อน ปึ๊บ โอเค ใส่พ่วงกลับคืนครับ โอเคยังไปได้อยู่นะ <laughs> กลับมาซิ่งกันต่อฮะ ยาวไปครับผม ความเร็วตอนนี้นี่ ร้อยเจ็ดสิบปลายๆนะฮะของจริงนี่ถ้าขับขนาดนี้ผมว่าพี่ตำรวจนี่เล่นแน่นอนนะครับ รถบรรทุกตีนผีฮะหลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อย <laughs> หลบเร็วหลบเร็ว โอ้ยเป็นไงล่ะไม่ยอมหลบ ยาวไป ยาวไปเออเอาดิ ทิ้งโค้งทิ้งโค้งตี <laughs> ยังอยู่ ยังอยู่ฮะ หลบครับหลบหลบหลบอย่าขวางทางสแกนเนียสายซิ่งมาแวว ยาวครับแบบนี้ เออ <laughs> รู้สึกว่าจะไม่รอดนะฮะพ่วงหลุดเลยเดี๋ยวผมลองลดความเร็วลงมานิดนึง มันแรงไปหน่อยฮะคุมลำบากเดี๋ยวเราเอาแรงมาแค่สิบพอนะครับแล้วก็ทอร์กนี่เอาสักสอง โอเคค่อยยังชั่วขึ้นเยอะครับ เดี๋ยวใส่พ่วงนิดนึง เอาพ่วงอะไรดีรอบนี้ ลองเอาเป็นพ่วงรถบ้างแล้วกัน นี่นี่นี่ พ่วงขนรถครับแต่ว่ารถไม่มีนะฮะอันนี้พ่วงเปล่า ปึ๊บ โอเค ไปต่อได้ครับผม สายซิ่งสายซิ่ง บุ้ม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 อ๋อ ยาวไปครับ ระหว่างขับนี่ก็เรียกแรมมาเล่นคลายเครียดนะฮะปึ๊บโอ้โห เพิ่งจะใส่พ่วงมาเมื่อกี้หลุดอีกแล้วแหม หลบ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  เอาพ่วงค่าคืนมาไอ้หนู มานี่ โอเค ใส่อีกรอบนึงปึ๊บ เรียบร้อยครับไปกันต่อ ยาวไปยาวไป เดี๋ยวแวะเล่น stunt jump ตรงนี้นิดนึงครับผม ไม่ได้มานานแถวนี้ โอเคพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม วู้ฮู้ โอ้โห สแกนเนีย stunt jump ยังไงครับจังหวะนี้ ลงสวยไหม เออ <laughs> ไปล่อเอาถังขยะทั้งนั้นนะแม่ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสแกนเนียลงแรมกันบ้างครับวันนี้มาพร้อมกับตู้ไฮเนเก้นนะเดี๋ยวดูได้ว่าวันนี้จะลงไปส่งเบียร์ข้างล่างไหวหรือเปล่านะครับกลัวจะเทกระจาดซะก่อนนะฮะโอเคพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผมวู้ฮู้ โอ้โหสแกนเนียพาซิ่ง สแกนเนียซิ่งฮะตู้ตอนนี้ยังอยู่ดีนะครับ โอ้ยังไม่หลุดครับผม ยาวไปครับ <laughs> แล้วมาดูกันลูกค้าจะได้รับของในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับผม ซิ่งยาวฮะความเร็วตอนนี้สองร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยังไงครับผมด้านหน้าเนินกระโดดนะฮะที่ ทู วัน go วู้ฮู้ ตีลังกาโอ้โหยังไงยังไงโอ้โห โอ้ยไฮเนเก้น ล่วงระหว่างทางนะฮะ เบียร์หกเบียร์หก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู้กลับคืนก่อน เดี๋ยวรถไฟมาเร็วๆมาดิมาดิเดี๋ยวรถไฟมา ใส่พ่วงใส่พ่วง เร็วๆฮะ รีบไปส่ง เออรีบไปเร็ว เดี๋ยวเถ้าแก่เล่นงานเอาตอนนี้รู้สึกว่าตู้ไฮเนเก้นของเรานี่จะเบี้ยวเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ยังขับได้นะ เออซิ่งไป ด้านหน้ารถติดรถติดต้องกระโดดข้ามเออ อุตส่าห์เรียกแรมออกมาดันไปติดเสาไฟข้างบนนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ยังไปได้อยู่ เร็ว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 ลูกค้ารออยู่เร็ว เร็วเร็ว เบียร์ข้างในมันไม่กระเด็นหกหมดแล้วเหรอฮะเนี่ย อ๋อยังไหวนะ ไปเร็ว ซิ่ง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 หลบหน่อยหลบหน่อย หลบหลบโอ้ยเสาไฟฮะ ไปเลยติดเทอร์โบติดเทอร์โบไปอย่าขวางพี่ไอ้น้อง พี่รีบพี่รีบ ยาวไปครับบุ้มบุ้มบุ้มโอ้ม ไปเร็ว ยาวไปยาวไป ให้ว่องเลยฮะ ให้ว่องครับเราต้องมีความรับผิดชอบต่องานฮะต้องรีบไปส่งของให้ทัน ยาวไป ข้างหน้ารถติดครับกระโดดข้ามเออ เฮ้ยเดี๋ยว ขึ้นยอดตึก ยังไหวไหมยังไหวยังไหว มานี่ลงมานี่ลงมานี่เออตอนนี้สังเกตว่าตู้ของเรานี่ทั้งเบี้ยวทั้งคดนะครับ แต่ก็ยังขับได้นะฮะทำเป็นเล่นไป ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ยาวไปครับผม เออเลี้ยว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 ตีโค้งตีโค้ง เออ ยาวไปยาวไป บุ้ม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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังไหวยังไหวยังส่งไหว ไปเรื่อยๆฮะ โอเค ไปเร็วข้างหน้าจะถึงแล้วแต่ว่ามันมีสตันจัมนะฮะ แวะเล่นกันก่อน ไปเลยวู้ฮู้ <laughs> เห็นสภาพแล้วแบบว่าอนาถใจจริง ลงดีๆเออ <laughs> รถคว่ำจนได้นะขับตั้งนานแม่ ลาก่อยเลยคนขับทิ้งรถละจ้า <laughs> ทำลายหลักฐานก่อน ขับพังซะขนาดนี้เดี๋ยวเถ้าแก่เอาเรื่อง <laughs> ลาก่อยเลยเอ้ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของรถบรรทุกหัวลากนะฮะ Scania R730 นะครับคันนี้พอมาอยู่ในเกม จี ที เอ นี่ก็ต้องเรียกว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับโมเดลสวยงามแล้วก็สามารถที่จะลากรถพ่วงได้เกือบทุกแบบเลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับมาเดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยออกทริปกับน้องโมมิสักหน่อยครับผมเดี๋ยวเราให้น้องโมมิเขาไปขึ้นรถก่อนนะฮะ เอาคนนี้ก่อนแล้วกันคนนี้ไปขับคันไหนดี คนนี้ไปคันนู้นเลยเออแล้วก็น้องคนนี้เอาขับคันสีส้มนะฮะมีวิ่งด้วยนะ มีวิ่งด้วยนะกลัวไม่ได้ขับนะครับ ส่วนป๋าไมเคิลของเรานี่ขับคันกลางนะครับผมโอเค พร้อมฮะสิงรถบรรทุก ตามป๋ามาเลยหนู ตามมาตามมา เน่เป็นไงขับตามได้ด้วย โอ้โหสุดยอด ตรงไปเลยฮะฝ่ารั้ว โอ้เฮ้ยคันหลังทำอะไรเฮ้ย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 ตามมาตามมาตามป๋ามา ขับดีๆขับดีๆหนูอย่าแตกแถวเอาเลี้ยวไปไหนแล้วนะเฮ้ย <laughs> ทางนี้ทางนี้เลี้ยวไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมมิโมมิขโมยรถเหรอขโมยรถเหรอเฮ้ยเฮ้ย ขโมยรถ <laughs> ขโมยรถต้องทำลายทิ้งนะฮะ ไม่ยอมขับตามป๋ามา เหลือแต่ซากเลยนะ